สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาพบกับขุนวาลพาแซ่บ วันพาพี่พาน้องมากินตำมาม่าพี่น้องครับมื้อนี้ มาพี่น้องแซ่บๆ นำกันมื้อนี้ ตำใส่หอยนางรมพี่น้อง แล้วก็ตำใส่แมงกะพรุนพร้อมครับพี่น้อง เป็นแมงกะพรุนเหลือในตู้เย็นนะครับ เอาจากคลิปก่อนๆ นะพี่น้อง ยังเฮ็ดบ่เบิดก็เลยเอามาตำ แล้วกินแบบเผ็ดๆ แซ่บๆ ครับพี่น้องมื้อนี้ มามามาครับ ทางใกล้ทางไกลนะครับ สลัดผักกาดผักแก้วก็มี สลัดกรอบนะครับ มีผักกาดมาสองยอดพี่น้อง มามามา ทางไกลทางไกลนะครับ แซ่บๆ แล้วกัน ได้แคบหมูมาพร้อมพี่น้องมื้อนี้ มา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 พี่น้อง นี่ แคบหมูไร้มันพี่น้อง แซ่บๆ ไปนำกันเลยพี่น้องครับผม มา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  ขออนุญาตมัดถุงก่อน นึกอยากกินเผ็ดๆ ครับพี่น้องมื้อนี้ ตำมาม่าพี่น้อง ขออนุญาตใส่ตะเกียบคนครับพี่น้อง นี่ โอ้ย เป็นน้ำแห้งมาแล้วพี่น้องเอ้ย ตำมาม่าข่อย มา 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 อื้อหือ พี่น้อง เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง มา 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 ทางไกล ทางไกล อื้อหือ แซ่บๆ ไปนะ เพราะว่าแล้วพี่น้อง จัดเลยครับ คำแรกแห่งมันครับผม แคบหมูย่างกรอบพี่น้อง ใส่แมงกะพรุนพร้อมพี่น้อง จัดเลย เผ็ดแบบจี๊ดจ๊าดมาเลยพี่น้อง โรยถั่ว โรยแบบเม็ดกระถินพร้อมพี่น้อง แคบหมูเฮ็ดดีดีพี่น้อง ไร้มันพี่น้อง หอมดีมาก มีหอยนางรมพร้อมพี่น้อง แต่ว่าหลายวันแหละ ขุนวาลก็เลยเอาไปลวกพี่น้อง ก็เลยเป็นแบบหดลงครับผม กินแต่เส้นเหลือแต่แมงกะพรุนมัน อื้อหือ แซ่บมากๆ เลยพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้เฮ็ดเป็นแบบเผ็ดกำลังดีพี่น้อง บ่เฮ็ดหลายนะพี่น้อง แบบเฮ็ดกินแบบง่ายๆ ครับ เฮ็ดแบบเผ็ดหลายก็กินยากครับพี่น้อง แมงกะพรุน แมงกะพรุนเอาไว้ดนนะครับ มันก็ยังมีความกรอบอยู่พี่น้อง หอยนางรมก็สดนะครับ แต่ว่าเอาไว้หลายมื้อนะครับ ก็เลยแบบเอามาลวกนะครับ สำหรับหอยนางรมพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บคือเก่า รสชาติหอยนางรมคือเก่าล่ะครับพี่น้อง แซ่บคือเก่านะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ขุนวาลขออนุญาตเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพี่น้องสู่ทุกคนครับที่เข้ามารับชมนะครับ คอยเข้ามาสนับสนุนนะครับ คอยเข้ามากดไลค์นะครับ เติมกำลังใจให้ขุนวาลเสมอมานะครับ จะได้ฝากพี่ฝากน้องสู่ทุกคนคือเก่านะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ถืกใจก็กดแชร์เพื่อเติมกำลังใจให้ขุนวาลสร้างคลิปวิดีโอใหม่ๆ ถัดไป ออกมาให้พี่น้องได้รับชมคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ